ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบนี้กันครับ Cat versus Grandma นะครับทุกคนโอเคครับเรื่องราวจะเป็นยังไงฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่าเนาะ เข้าไปเลยครับทุกคนซึ่งผมนะครับได้เป็นแมวน้อยนะทุกคน เมียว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  ตามหาคุณยายคุณยายครับ ไม่ได้เหรอเจ้าแมว คือว่า เอ้ยอือหือคุณยายทำกับแมวอย่างนี้ได้ไงแมวเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะ แหม เอาคืนซะบ้างเอาคืนไม่ได้อีก ฉันเป็นแมวที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้นอกจากคุณยายที่สามารถเตะฉันได้อุ้ย เฮ้ยทำเพื่อของฉันได้ไงทำเพื่อ แมวเขาเป็น เพื่อนของฉันเขาเกิดมาพร้อมกับฉันเลยไอ้เพื่อนของนั้น หรอใช่สิคุณยาย อืม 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 โอเคครับโอ้ย อืม คุณยายจะคุณยายจะแต่อยู่ในบ้านไม่ได้นะ คุณยายต้องออกมา เจอกับผม นี่เดี๋ยวผมจะพาไปข้างนอก ไปสิคุณยายไม่ไปดีกว่าฉันเมื่อยฉันขอขึ้นไปนอนพักดีกว่า เออจะขึ้นไปนอนพักทำไม อย่านะ อึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยเกือบหล่น มันจะหล่นได้ปะเนี่ยผมว่ามันหล่นได้แน่เลยอะ เพราะว่าทางมันเหมือนจะทำให้เราหล่นได้เกิดเราอะเดินไม่ดีนะทุกคน ไม่ทำอะไรอะคุณยาย ฉันกำลังใช้ความฉันกำลังทำความสะอาดอยู่นะบ้านมันรกมากโอ้ยโอ้โหคุณยายล้มทีนึง เอ้ยอือหือฉันผิด โอ้โหทำแมว ได้ขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปหาของเลยดีกว่าเพราะว่ามีของอะไรที่แบบว่าน่าเก็บบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาดูดีกว่า อ่ะอ่ะอันนี้คือตู้ปลาใช่ไหม เฮ้ยคุณยายกำลังลงมาแล้ว เดี๋ยวต้องหาจังหวะนี้ต้องหาจังหวะดีๆในการแกล้งคุณยายทุกคน นี่จะเป็นอาหารหมาทุกคน โอ้โหบ้านคุณยายนี่เลี้ยงหลายสัตว์หลายตัวเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลา หมาแล้วก็แมวโอ้โหเลี้ยงเยอะมากทุกคน บ้านเต็มไปด้วยสัตว์ทั้งนั้นเลยอะโอเคครับ มา ยายอือ อือ โอ้ยอือ อ๋อเออใช่เราลองหาของก่อน อ๋อเราเอาของปลาปะ มาสมมติว่าเราจะเอาอันนี้ ให้ปลาใส่คุณยาย อ่ะลองดูสิว่าคุณยายจะรู้สึกยังไงบ้าง เอออย่างเงี้ยแหละ แกแกแต่แกทำให้เรื่องของฉันลดลงนะ ก็ผมขอโทษครับ แต่ว่าผมจำเป็นต้องทำ ไม่อย่างนั้นคุณยายก็จะตีผมอื้อโอ๊ยโดนผลักซะได้ทุกคน โอ้โห สวยแล้วครับ ผมว่าผมไม่ไหวแล้ว เราจะต้องหาของที่มันโหดกว่านี้ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ต้องเอาเป็นอันนี้ปะโอ้นี่มันใหญ่ไปอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลองหาอย่างอื่นที่บอกว่าเออมาอันนี้ได้นะ เอาหมาโยนแทนได้ไหมเนี่ย โอเคครับเราเปิดเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ยเราเจอกับอะไรเนี่ย ผมไม่เจอ ผมเพราะเขาแย่งไปแล้ว โอเค เก็บไม่ได้นะ นี่ลองเก็บมานี้สิ เอานี่ต้องเสีย Robux อีก โอ้โห อันนี้ก็ ตอนนี้แกนมาเขาเทคไปแล้วห้า ห้าคนเหรอ อืม โอเค รู้สึกว่าเรายังไม่เจออะไรที่แบบว่าดีๆเลยนะตอนนี้ ต้องหาที่แบบว่าเป็นของใหญ่ๆที่สามารถโจมตีคุณยายได้แบบสูงสุด คอมเหรอ ลองเอาคอมดิ เออ ต้องลองละ ต้องลอง เพราะเราไม่ ไม่ได้ลองเลย อุ้ย ไม่ได้อะทุกคน บางอย่างต้องเสีย Robux จริงๆถึงจะสามารถอันนี้ได้อะ โอ้โห นี่ก็ต้องเสีย Robux ยี่สิบเก้า Robux เออ ลองสำรวจคนนี้ คนนี้มีอะไรบ้าง เอ้า แกนมาฝ่ายชนะไปครับทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก ได้เป็นสโมกมาหนึ่งอันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของตุ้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 งกันทุกคน อืม มา เราต้องเลือกแมปที่เป็นของ แมนชั่น อ่า แมนชั่น แมนชั่น เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นนะ โอเคครับเว้ย โอ้โห นิดเดียวเอง นึกว่าจะได้แบบแบบเป็นคุณยายซะหน่อย ไม่ได้เป็นเนาะทุกคน ไม่เป็นไร คือแบบอีกนิดเดียวก็คือ คือจะได้เป็นแล้วอะ เอ้า เขาออกเปล่าทุกคน คือ หรือว่าไง หรือว่าต้องรอ หรือว่าต้องรออันนี้ โอเค เขาออก เขาออกเฉย โอเคทุกคน นั่น นั่นน่ะคุณยายทุกคน อืม คุณยายกำลังเดินเข้าไปในบ้านนะ โอเค เอาอาหารไปเราใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เพราะมันแบบมันดูใหญ่เกินไปนะ นี่ดีกว่า พวกของเล็กๆพวกเนี้ยได้ไหม ก็ไม่ได้นะ โอ๊ย อื้อหือ โดนผลักจนได้ โดนผลักจนได้ โอเคครับ เราเข้ามาในห้องนี้แล้ว อุ้ย ติดอะไรเนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็ เอ่อ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน อ่ะ อันนี้ต้องใช้กุญแจอะไรพวกนี้อีกนะ อุ้ย ช่างมันเถอะ อันนี้เพราะนั้นผมไม่ต้องการอยู่แล้ว คาบกระดูกไม่เอาดีกว่า เราไม่ใช่หมา โอเคครับ รู้สึกว่านี่ก็จะเป็น แก้วน้ำ เออ เอาแก้วน้ำเนี่ยโยนใส่คุณยายนี่แหละ เพราะแบบเราถือได้ไง มันไม่ได้หนัก เบามาก เอาไปเลยถ้าคุณยาย จัดให้แล้ว นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เอามีดไปเลยนะคุณยาย โอ้โห แกทำคุณยายได้ลงคอเลยนะ ก็คุณยายอ่ะผลักผม ผมต้องทำอย่างนี้ จะได้คุ้มๆกัน นี่ดีกว่า เออ นี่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  นี่แหละคุณยาย ต้องโดน ต้องโดน โดน เออ อย่างนี้แหละ แก้วน้ำครับ แก้วน้ำอีก คือบอกว่ามีแก้วน้ำเยอะมาก แบบนี้ก็โอเคเลย เอาไม่โดนน่ะ โธ่ เอาใหม่ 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 ยังมีแก้วน้ำ ยังมีแก้วน้ำใหม่อยู่ อึ๊บ เออ เรียบร้อย ไม่มีแก้วน้ำแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห ไม่มีแล้ว อันนี้ก็ลองเปิดสิ อ๋อ ลืมไปอันนี้มันต้องเสร็จระวังนี่ว่ะ โอเค เราหยิบ อ่ะ อ่ะ เอ้า อันนี้ไม่ได้หรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองหาอย่างอื่นบ้างดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะเจอเช็คศูนย์อย่างทุกคนยังไม่ได้เจอสักอย่าง โอเค ก้อนหินนี่แหละ น่าจะหนักอยู่นะ คุณยาย ผมมีอะไรมาให้ ไปก้อนหินครับ อ่า <laughs> ก้อนหินนะทุกคน อืม รู้สึกว่าก็จะมีน้องแฮมสเตอร์นะครับ น้องแมว แล้วก็หมาทุกคน แล้วก็แมวอีกตัวหนึ่ง <laughs> จบ อุ้ย โอเคครับ นี่ก็จะเป็น speed คูณสองมาแล้วเราอาหารหยิบไม่ได้ เพราะมันเป็นอาหารที่แบบว่าใหญ่กว่าแมวอีก อันนี้ก็จะเป็น fish อาหารปลาแน่เลยทุกคน ตู้ปลา อืม อ้าว เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ยังไงเนี่ย ยังไม่เจอของที่แบบว่าเราสามารถหยิบจับได้เลยอะ เพื่อแบบว่า จัดการคุณยายได้ อ๋อเนี่ย มีอยู่หนึ่งอย่าง คุณยายเอาไปเลย นี่ มา เดี๋ยวผมจัดให้อีก ดูซิว่ามีอะไรมั้งในนี้ โอ้โห ดูไม่ได้อีกแล้วทุกคน เดี๋ยวลองตามหาอย่างอื่นบ้างดีกว่า โอเคครับ รู้สึกว่าเราจะไม่เจอ อุ้ย เขาผลักเพื่อนผมอะ คุณยายผลักเพื่อนผมทำไม เพื่อนผมเขาแค่อยากจะเล่นตัวเฉยๆ โอเค โอเคครับ เราเจอก้อนหินเนาะ ก้อนหินเนี่ย น่าจะช่วยได้อยู่นะครับ คุณยายไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อ่า เพทช็อปมาทุกคนร้านอาหารสัตว์ นี่มันก็โอ้โห มีสัตว์เยอะมากเลยทุกคน Small animal รู้สึกว่าสัตว์ตัวเล็กๆอะทุกคน ใช่ครับ เฮ้ยทุกคนคืออะไรอะอ้าว หยิบไม่ได้ดีกว่า เฮ้ยทุกคน อื้อหือ จะบอกว่าเจอพวกนี้เยอะมาก ไม่ได้ดิ เก็บก้อนหินนี่แหละ เพราะก้อนหินเราสามารถหยิบได้ คุณยายอยู่ไหนนะ ตึ๊ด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  คุณยาย คุณยายอยู่ไหน คุณยายครับ มา ผมจัดให้ แบบสวยงาม <laughs> มาครับ จัดการไปเลยอีกอันหนึ่ง บอกเลยว่า คุณยายครับ เอาไปเลย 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 เอาไปเลยครับ เอาไปเลย โอเคครับ เอาไปเลยให้หมดเลยเนาะ ก้อนหินเนี่ย เอาไปให้หมดเลย รู้สึกว่า เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห รู้ว่าแบบไปแค่แบบสามารถใช้ได้ ก็ใช้ไม่ได้เฉย โอเค เอ้ยเนี่ยควรจะก้อนหินก้อนหนึ่งแล้ว โอเค แบบนี้ก็หวานหมูทีเดียว โอเคครับ คุณจะคุณอยากจะตุยแล้วเนาะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เราก็สามารถกำจัดคุณยายได้สำเร็จแล้ว คุณยายครับ มาหาผมหน่อย ผมโยนก้อนหินใส่ครับ <laughs> ผมโยนก้อนหินใส่นะ โอเค มา อึ๊บ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะเหลือประมาณสักเจ็ดนะทุกคน อืม เฮ้ย งั้นทุกคน อันนี้ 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 เอาลืมไป โห มันไม่มีอะไรใช้ได้เลยทุกคนตรงเนี้ย ไม่มีอะไรใช้ได้เลยตรงไหน คือ คือมันไม่มีอะไรใช้ได้เลยทุกคนตรงเนี้ย เออ เฮ้ยทุกคนเจอก้อนหินอีกแล้ว โอเค แบบนี้ก็หวานหมูแล้วทุกคน เราไปตามหาคุณยายกันต่อดีกว่า ทุกคนคุณยายจะตุยแล้วอะ อีกนิดเดียวคุณยายก็จะตุยแล้ว แต่ว่าผมน่าจะ อันนี้อยู่แหละ ก็คือผมโดนก้อนหินไปแค่ลูกเดียวคือคือคือเขาก็ตุยแล้วแหละ เรียบร้อย เราเป็นฝ่ายชนะไปครับทุกคน อ่า โอเคครับทุกคน อุ้ยได้ได้ไปกับดักมาเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้แหละ ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ